มีเรื่องราวครับ ผมมีน้องคนหนึ่งที่เคยสนิทกันรู้จักกันบ้านของเขาอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดี เขาบอกว่าคืนวันหนึ่งครับ เขาได้ยินเสียงรถชนกันดังมากเลย เขาเปิดหน้าต่างออกมาดูตอนนั้นเป็นเวลาดึกสงัดแล้วนะครับ เขาพบว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะถูกรถชน แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มอยู่ผู้ขับขี่ก็นอนหมดสติอยู่ตรงนั้น สุดท้ายก็คือเสียชีวิต เรื่องราวผ่านไปอีกหลายวันต่อมา เขาได้ยินเสียงรถชนดังโครมในเวลาเดิมเวลาเดียวกัน แล้วเขาก็ลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างดู ก็พบว่ามอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แถมคนขับยังเป็นคนเดิมอีกด้วย เขารู้สึกตกใจมากเลยนะครับ ว่าโอ้ นี่เป็นเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนี่นา สิ่งที่เขาเห็นมันคืออะไร มันคือจินตนาการของเขาหรือว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือว่านี่คือวิญญาณ เขาลงไปดูข้างล่าง ปรากฏว่าพอเปิดออกไปถนนก็ว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไร หลังจากนั้นอีกหลายคืนต่อมา เขาก็ได้ยินเหตุการณ์แบบนี้อีกมันเหมือนกับเป็นวัฏจักรที่แบบเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเวลาเดิม รถคันเดิม ผู้ขี่คนเดิมก็จะถูกอุบัติเหตุรถชนแล้วก็ล้มลงตรงนั้น ซึ่งเป็นทางสามแพร่ง